เป็นเที่ยวเรือใหญ่ไม่เกิน55ใบพาย ในสายบีครับ ทีมงานจากศรีสตึก พี่น้องจากบุรีรัมย์รับผิดชอบร่องน้ำสีแดง โหกับเรือเทพธรรมรัตน์ จากจังหวัดปทุมธานี รับผิดชอบในร่องน้ำสีน้ำเงิน เรือ ทั้งสองลำเข้า เทียบทุนแล้ว ในสนามนี้ จะเอาถ้วยกลับบ้าน ไปฉลองเงินหมื่นดิจิตอลแน่นอน
โอ้โห ทำไมต้องเงินหมื่นดิจิทัลด้วย 55 คู่นี้ถือว่าไม่ธรรมดา ศรีสตึกก็ผลงานเยี่ยมเหมือนกันในสนาม แล้วมาเจอกับเรือเทพธรรมรัตน์ขวัญภูไทยไผ่น้ำทิพย์ก็ถือว่าสุดยอด มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับสองพลังหลุมใส่กันมาแบบเต็มที่หัวสถานที่เสียขับเครื่องแรงครับสาดโดยแรงสปินที่ตัวที่หาออกมาโครงการแทบระเบิดเกือบเป็นไฟเรือสีสตึกอยู่ในร่องน้ำสีแดงเรือเทพธรรมรัตน์อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาแบบหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายไปต่อไปใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูนี่ครับผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วสองคนเกิดมาคู่จี้สูสีจูจี้กันมาจับตาดูนี่ครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่าแล้วสำหรับตอนนี้คุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างกินต่างแข่งต่างคนต่างฟันต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างคนต่างคนต่างเสียเลี้ยวแรงใครยังมีสู้สิสู้สิสีตึกพี่น้องจากจังหวัดบุรีรัมย์เจอใครไม่เคยเดินมาเจอกับเทพธรรมรัตน์พี่น้องจากปทุมธานีนี่ว่าเอาละนี่เอาละนี่ตอนนี้พี่น้องจากภาคกลางเจอกับพี่น้องจากจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าอีสานใต้ตอนนี้ใครดีใครแรงใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้มีดเทแล้วครับเที่ยวนี้เอาละเว้ยเลยใส่ เลยทีเดียวละจ้า
เอาละผ่านไปแล้วครึ่งทางของ600เมตรครับมาดูที่ว่าเรือดีจากบุรีรัมย์น้ำสีแดงตามนี้ทางทะยานออกมามาดูที่ว่าเรือธรรมรัตน์ขวัญใจกรุงไทยเทน้ำที่มันจากปทุมธานีจะสามารถต่อกรได้หรือไม่ตอนนี้ดูแล้วยังหัวท้ายสุดกันยังดูไม่ออกบอกแล้วถูกต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างกี้ต่างคนต่างนี้นับแต่แต่แต่กูขวางกูบานหลบดิบไปตอนนี้ได้เปรียบไปนี่สีน้ำเงินได้เปรียบไปนี่จากปทุมธานีเทพธรรมรัตน์จะหนีรอดพ้นหรือไม่พ้น
โอ้โหถ้าดูแบบนี้ต้องพ้นแน่นอนแล้วก็ตลอดปลอดภัยด้วยไม่ธรรมดาเกือบถึงแล้วแล้วผู้ชมเริ่มขยับยังไงก็ไม่ทันพยายามคว้าพยายามคว้ามันจะคว้าดีหรือคว้าร้ายพยายามเบียดนะพยายามเบียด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 สุดท้ายก็
ร่วงเข้าเส้นชัย
ขอยาดมหน่อยครับ ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือยาวใหญ่ นะครับ55ใบพายสายบีสีสตึกร่องน้ำแดงเทพธรรมรัตน์ขวัญภูไทยไทยน้ำทิพย์ ร่องน้ำ สีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการผู้ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ สีน้ำเงินเทพรัตน์ ขวัญภูไทยไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
มาดูเที่ยวที่19ท่านผู้ชม เที่ยวที่19นั้นเป็นเรือเพชร30ใบพาย ในสายเอ หน้าที่รองน้ำแดง เป็นเรือลูกปูโนนาวะ ร่องน้ำเงินนั้นโอ้โห ก็แสดงว่าลูกปูนาโนจะมาคนเดียวแล้วล่ะเอาปล่อยลงมาเดียวนะครับ เชิญครับเชิญ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ